นี่จ้ะเพื่อนๆผัดหมี่ของเราวันนี้น่ากินไหมจ๊ะ นี่จ้ะ วันนี้ยายต่อจะทำผัด หมี่เหลืองจ้ะเรามาหมักหมูกันจ้ะอันนี้เป็นผงฟูจ้ะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวจ้ะ ใส่นมลงไปสัก หนึ่งช้อนจ้ะแล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อยจ้ะก็ใช้มือเลยจ้ะ ไม่ได้ทำให้ใครกิน สักสิบห้านาทีก็โอเคแล้วจ้ะ ตอนนี้เรามาต้มน้ำลวกเส้นกันนะจ๊ะ เส้นหมี่แห้งแบบนี้จ้ะเดี๋ยวเราเอามาต้มน้ำจ้ะ ให้เส้นมันนิ่มก่อนที่จะผัดเดี๋ยวรอน้ำเดือดจ้ะ ตอนรอน้ำเดือดเรามาทำน้ำซอสกันไว้เลยจ้ะ ซีอิ๊วขาวจ้ะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำหวานลงไปด้วยจ้า ก็น้ำตาลทรายจ้า ไม่อร่อยเดี๋ยวเราค่อยๆใส่เพิ่มมาจ้ะ ตอนนี้น้ำของเราเดือดแล้วนะจ๊ะยายต่อจะใส่เส้นลงไปจ้ะก็ กินคนเดียวสามก้อนน่าจะพอ เยอะอยู่ เดี๋ยวเราต้มสักประมาณ สองนาทีเป็นอย่างต่ำเดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะ เราต้มไปแล้วสามนาทีนะจ๊ะเรามาดูกัน มันได้หรือเปล่าอุ้ย ขอสักสี่นาทีนะจ๊ะ โอ้ได้แล้วจ้าเดี๋ยวเราไปเช็ครินน้ำออกนอกน้ำเย็นกันเลยจ้ะ ใส่แช่ลงไปเลยนะจ๊ะ เส้นได้แล้วจ้ะเหนียวนุ่ม จ้า กระเทียมลืม เทียมเหมือนจะเยอะไปเอาขึ้นด้วยหน่อยจ้ะ ผักของเราก็จะมีพริกสามสีแล้วก็หอมใหญ่จ้ะแล้วก็ ต้นหอมจ้ะแล้วก็เอา พวกนี้ลงไปผัดให้สุกก่อนใส่ลงไปพร้อมกันเลยจ้ะเพราะว่า พริกมันก็สุกยากอยู่ ใส่พร้อมกันเลยจ้ะ ผัดให้ผักเขาสุกก่อนเลยจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยใส่ไปทีหลัง ผักเริ่มนิ่มแล้วจ้ะ เราก็ตักขึ้นแล้วจ้ะ หมูของเราลงไปผัดต่อนะจ้ะ มีแอบใส่ผักกะหล่ำปลีไปด้วยจ้ะ ผักกะหล่ำปลีที่นี่แข็งแข็งจังเลยต้องใส่ลงไปผัดก่อน มาใส่เส้นของเราลงไปเลยจ้ะ ตอนแรกว่าจะไม่เยอะใส่ไปใส่มาเยอะเหมือนกันนะจ๊ะเนี่ย ใส่น้ำซอสของเราลงไปเลยจ้ะ เราอยากได้สีดำอยากจะเพิ่มซีอิ๊วดำของที่นี่ลงไป ซีอิ๊วดำที่นี่นี่สีดำดีดีจะดำมากดำปิ๊ดปีเลยจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะว่าเส้นของเรามันจะดำประมาณไหน นี่จ้ะเพื่อนๆเห็นไหมสีจะสีของเขาจะดำมากเลยจ้ะ คือดำจริงๆจากใครอยากได้สีดำๆ ซีอิ๊วดำของไทยยังสู้ไม่ได้เลยจ้ะนี่ แค่หยดสองหยดนี่ ดำสุดยอดมากเลยจ้า ตักชิมดูว่ารสชาติโอเคหรือเปล่า รสชาติโอเคแล้วนะจ๊ะ เราก็ใส่พริกของเราลงไปเลยจ้ะ ผักที่เราใส่ไปแล้ว น่ากินอยู่นะจ๊ะเนี่ย ใส่ต้นหอมลงไปด้วยจ้ะ โอ้น่ากินเลยจ้ะ น่ากินน่ากินน่ากินเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เดี๋ยวจะตายไทยๆยายเต่าก็เอาไปปรุงพริกป่นอีกนะจ๊ะน่ากินไหมจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้าผัดหมี่ของเรา น่ากินไหมจ๊ะ